ชื่อว่า นางสาววุราพรแก้วบุญเรืองชื่อเล่นชื่อน้องกิฟนะครับอายุสิบแปดปีนะครับอยู่บ้านทุ่งบอนตำบลบุ่งหวายอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรน้ำหนักห้าสิบสี่กิโลกรัมสัดส่วนสามสิบสอง ยี่สิบห้า สามสิบแปดนะครับวันนี้แต่งกายด้วยชุดอีสานลายบั้งไฟเอผ้าประจำอำเภอพนมไพรนะครับ
ขอ
ค่ะท่านจะได้
Ladies and gentlemen, please give your attention.
รับชมคณะเสี่ยว
สำหรับผู้ฝึกสอนท่ารำนะครับโดยชมรมนาฏศิลป์พื้นเมืองโรงเรียนพนมไพรวิทยาคาร
ขอน้อมบังคมกราบกราบร้อยเรียงเพลงไทยโอ้ลอยลมประโลมใจ ในนามปวงชน ร่วมบาทุกคนขอทูลเทิดไทย ข้าน้อยขอนำพรชัยพระกนิษฐา ทรงพระเจริญ พระกนิษฐาสถานไมตรี ไทย ตลอดพระผู้บินชุบชีวิตให้ชาวนา โครงการหลวงพระราชทานให้ปวงประชาพระศรีสง่าของชาวนาชาวกาสิกรรม ข้าพระสงฆ์สิทวยระบำน้อมนำองค์สิรินธร ยอหัตถาขึ้นใส่เก่าทุเทพผาเท้าทนไทยใส่เลิงเลิงเถิดองค์สิรินธรวอนวอนดอมพรพระองค์เจ้าผู้ปกเก้ากวางเกิดทะเลิงสีสุมังคลาทั่วแดนดาวเดือนไทยผ้าไทยไหลกุมไทยทรงเบิดสุบันกาสิกรไทยมีจุดีกอดกอดว่าข้าพระพุทธเจ้าดาวพรพระชิ สีมณีพรแก้วโนดีดาสุอันเฉลิมพระมิ่งขวัญทวนดีบรบวรเฉลิมพระมิ่งขวัญทวนดีบรบวรมวลทุกขาสมกับพองเขาทรงเกียรติเจ้าให้ว่าโย โย โย ว่าโยเยินยองอย่ามองโมอโมกะมน หมายมาดนิ่งสุสิ่งขายแต่งว่าแผ่นทองลำแลนไว้ฮอดองค์สิรินธรทอนทองเมืองพนมไทยศิวาลสีสุมังคลังพระอินทิมานเยินนานพระสุขสรานเยินมันเกษมสำราญละขอให้พระหาฤทัยเชิญบานสุขสรานแล้วสรานแล้วแก้วกันมานี้แก่โจดโหดพระพรเพื่อนแถวแนวเอาทะเลทวัน บ่ระบวดตันข้าวกันหาศิวามหามงคลนั้นนำนอบถวยกราบพร ภูมิหายอพรดอนพรพระจอมไทยศรีสง่าไพร ไทยดอนพรเขาใส่องค์ราชกุมารีเป็นสีสง่าข้าพระพุทธเจ้าถวายราชสดุดีว่าทรงพระเจริญยิ่งยืนหมื่นปี ขอพระทรงอยู่ดี ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะปวงข้าพระพุทธเจ้าขบวนฟ้อนรำเสี่ยวหัก พุทโธ นะโมเป็นเขา พุทโธนะโมเป็นเขา น้อมเกียรติเจ้าไหวแก้วทั้งสาม ไหวทุกน้ำพระศรีไตแก่ ได้เลิกแล้วเมื่อสันวันดี มันตาเพนีบุญบังไฟเผยแผ่ ทำกายา ของนางรำมาเอ็นฟอ มาโยยอรวมป่าเพณี ในฝนนี้รับลงจากฟ้า ได้ตกตาไข่หุ่นหน้าดา ผาแดงน้ำบางไฟไปแข่ง หวังสิแย่งน้ำไฟไปเมือง บังไฟเสียงกันไปบ่ยัง ไปขาข้างบังไฟพญาคอ หาแดงย้อมเสียงเหียนสีแก่ หอดมือแล้วงานบุญบังไฟ เอาเหล่ามาย้ายเอาบังไฟมาแห่ โอ้เฮาโอ ศรัทธาโอ ฟอนหวยไทยแถมเทพทั้งบน เสิร์ขอฝนบังไฟแสนบังไฟเมือ ให้ฝนตกพื้นพื้นให้พื้นนา ตกลงมาจนภูผาห้องโอ บังไฟมือจุดขึ้นถ้วยแดง บังไฟแสงขอฝนพันตา บังไฟลาจุดนั่งบนมา เท ลงมาฝนเทลงมา เท ลงมาไม่เพียงดังตึง
เป็นอีกหนึ่งคณะนะครับที่ร่วมสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟที่ยิ่งใหญ่ของชาวอำเภอพนมไพรทุกปีครับคณะเสี่ยวฮักนะครับต้องขอบคุณ ทีมงานทุกๆท่านนะครับ
ไป เดชายมาเจ้าว่าบุญน้ำแน่บอกไปเมื่อนี้เอาในวันนี้เด้งเจ้าเด้งละเด้งละใส่เสียงกองเด้งเจ้าเด้งเจ้าเด้งละเด้งเด้งละเด้งเด้งละเด้งใส่เสียงกองแล้วไปจังหวะทำนองลำเปิ้นเชิญก่อนอ่อนซ้อนเด้เมาสาวก่อนแท้ที่อีสานแท้แท้บ่ลืมเขาเก่าหลังแต่ก่อนขังพ่อแม่มาทำเป็นประจำทุกปีบ่มีวางเว้นเป็นไปงานลูกหลานลงไปสราสื่อไว้อะไรลางบ่อยว่า เสียงดังเปิงเปิงเปิดเปิงเสียงดังเปิงเปิงเปิดเปิงเสียงดังตุ้มเปิดกองยาวหนุ่มสาวบางตูมบางหานเล็บยาวบางตูมบางหานเล็บยาวเสียงกระพวนก่อนเล่าบางตูมบางบางเสียงกระพวนก่อนเล่าบางตูมบางบาง พนมไพรเมืองแสนล้านช้างพนมไพรเมืองแสนล้านช้างมีต้นยางพระเสวตาพันเป็นตำบลเป็นผลิตภัณฑ์เป็นตำบลเป็นผลิตภัณฑ์ขบุญสาวเรือลั่นตั้งเต่าพนมไพรมาไปนมัสการองค์พระธาตุประตุ้มหอมญาติที่เมืองพนมไพรไปร่วมงานบวงสรวงพระเสวตสิบห้าค่ำเดือนเจ็ดคืองานบุญบั้งไฟอาศัยเขาประดับจีมากลายอาศัยเขาประดับจีมากลายของที่เมืองพนมไพรผ้าใหม่เลยนะพอในเมืองพนมไพรผ้าใหม่เลยนะ สาวสาวสาวหนุ่มสาวเกี่ยวกันเป็นคู่ดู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 บังไฟในบันไดเฮงามตาจ้องแอบผู้สาวคอยหยอกคอยเยาขอเฟซไอจีมีไหมน้องน้องคนไหนละสิฟอลโลมาเซไฮโล ผู้สาวน้อยนางรำ ขอเชิญชวนท่านเที่ยวชมเมืองพนมไพรแสงสีวิไลดังเทพไทยมาสร้างมนต์แต่งท้องถิ่นแดนทำงามเรื่องรองส่องแสงเปรียบสวรรค์วิมานจำแรงอย่าได้แดเชิญทัศนา ขอพรองค์ประวัน เก้าหาเส้นเท้ากินข้าวผู้สาวรสแซ่บแท่นาต้นยางสูงใหญ่เสียนป่าขาดสายเลีเลี เห็นแล้วสะอ ว่าซ้อนเมืองแสนหลานสางว่าซ้อนเมืองแสนหลานสางบ่เจือนบ่จางบ่ไล่ลางป่าปล่อยเทียนโสภาพัฒนาบ่น้อยบ่น้อยโอ้ยบ่น้อยบ่น้อยคอยเจ้าเต่าเกิดมานี่แหละเขาว่าเมืองพระนมไพรบ่ไก่บ่ไก่ให้มาแวะจักหน่อยพวกเขายังคอยอยู่เด้อทาน อยู่เด้อทาน
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจ ให้คณะเสี่ยวฮักอีกสักครั้งหน่อยครับ สุดยอดนะครับสุดยอดที่มาสร้างสีสันนะครับนะครับขอเสียงปรบมือดังหน่อยครับอันนี้ก็คือผลงานลูกหลานชาวพนมไพรโดยแท้จริงเลยนะครับ แล้วก็บั้งไฟ สวยงามหรือเอ้งามที่กำลัง ผ่านประพิธีนะครับขนาดบั้งไฟความสูงห้าเมตรความยาวยี่สิบสามเมตรความกว้างสามร้อยยี่สิบเมตรนะครับนายช่างผู้ออกแบบและควบคุมตกแต่ง นายสุนรหานอุดรนะครับ ออยู่ตำบลหนองไผ่อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ